สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ มาค่ะ ได้เวลามาขยับไขมันไปด้วยกันแล้วนะคะ วันนี้แม่กาวก็มากับน้องลียาเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่าสวัสดีเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ อ่าวันนี้ก็ ครบ อ่าห้าเดือนแล้วนะคะที่แม่ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆถามเข้ามาว่าแม่ออกกำลังกายอย่างเดียวหรือว่า อดอาหาร หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แม่กาวออกกำลังกายเบาๆอยู่ที่บ้านแล้วก็ ทำ ไอ เอฟ ควบคู่ไปด้วยนะคะ ไอ เอฟ แม่กาวสูตรสิบหกทับแปดนะคะเนาะไม่ได้อดอาหารนะคะทำ ไอ เอฟ ควบคู่กับออกกำลังกายเบาๆที่บ้านเลยนะคะ วันนี้ก็ ห้าครบห้าเดือนที่ออกกำลังกายนะคะ แต่ ไอ เอฟ แม่กาวเพิ่งทำได้ประมาณสองเดือนนะคะทำควบคู่ไปด้วยนะคะ วันนี้แม่กาวชั่งน้ำหนักดูอยู่ที่ห้าสิบเจ็ด กว่าๆนะคะ น้ำหนักลงไปประมาณสิบโลได้นะคะห้าเดือนประมาณสิบโลนะคะเนาะค่ะวันนี้ก็จะมาออกกำลังกายอ่าสี่ท่าสามเซตท่าละยี่สิบครั้งนะคะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นใหม่หรือเพื่อนๆที่น้ำหนักตัวเยอะนะคะ ก็มาทำไปด้วยกันได้เลยค่ะถ้าไม่ยากจนเกินไปไม่เหนื่อยจนเกินไปเลยนะคะเบาๆเลยค่ะแบบไม่กระโดดเลยนะคะไปค่ะวอร์มร่างกายกันเลยค่ะ ไปค่ะหมุนคอค่ะ อีกข้างค่ะ วางแขนขึ้นลงค่ะ มาค่ะมาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะวันละห้านาทีสิบนาทีนะคะ ไปค่ะ เบาๆเลยค่ะวันนี้แบบไม่กระโดดนะ บิดเอวค่ะ มาทำไปพร้อมกันเลยนะคะสควอตค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ ไปค่ะ ท่าที่หนึ่งแล้วนะคะ ย่อเตะข้างค่ะย่อเตะข้างค่ะสลับไปมานะคะ ยี่สิบครั้งค่ะ ไปค่ะ ท่าที่สองเลยนะคะ ยกหัวเข่าขึ้นสลับไปมานะคะ บิดเอวด้วยนะคะ นะคะ ยี่สิบครั้งค่ะ ไปค่ะท่าสามต่อเลยนะคะ ฟาดแขนออกก้าวขานะคะแบบนี้นะคะสลับไปมาค่ะ ยี่สิบครั้งค่ะ ท่าสี่เลยนะคะ ยกขาไปข้างหลังค่ะสลับไปมาค่ะ เดินไปเดินมาด้วยนะคะยี่สิบครั้งค่ะ เบาๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่น้ำหนักตัวเยอะก็ทำไปด้วยกันได้เลยค่ะถ้าไม่ยากเลยนะคะ ไปค่ะเซตสองต่อเลยค่ะย่อเตะข้างนะคะย่อเตะข้างค่ะสลับไปมาค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ลากแขนออกนะก้าวขาค่ะลากแขนออกก้าวขาค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ยกขาไปข้างหลังนะคะสลับไปมาค่ะ เดินไปเดินมาด้วยนะคะ ทำเพลินเลยนะคะถ้าถ้าไม่ยากจนเกินไปเลยนะคะเนาะแม่แม่ที่มีเวลาน้อยก็มาทำไปด้วยกันได้เลยนะคะวันห้านาทีสิบนาทีนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ ไปค่ะ เซตสามต่อเลยค่ะ ย่อเตะค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่า ทำเพลินเลยนะคะถ้าไม่ยากจนเกินไปไม่เหนื่อยจนเกินไปเลยนะคะ มาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ ทำเพลินเลยนะคะเนาะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะเนาะถ้าไม่ยากจนเกินไปไม่เหนื่อยจนเกินไปเลยค่ะ ทำวนไปค่ะ